สวัสดีครับ สวัสดีผู้ถือหน่วยทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Oppday ของกอง Prospect REIT นะครับ ประจำไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ผมนายวิภูชูประภาวันนะครับ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายพัฒนาธุรกิจและนักลงทุนสัมพันธ์นะครับ วันนี้มากับคุณอรนงค์ชัยธงนะครับ ทางเจ้าหน้าที่บริหาร Prospect REIT Management นะครับ วันนี้เราจะขอมา recap แล้วก็อัปเดตข้อมูลนะครับของผลการดำเนินงานในไตรมาสสามนะครับที่เพิ่งประกาศออกไปในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ครับ ก็ในไตรมาสสามนี้นะครับ Prospect REIT เนี่ยขึ้นปีที่สี่นะครับ ปัจจุบันภาพรวมของ quarter สามนะครับ เรามี total asset value อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหกจุดเก้า ล้านนะครับ แล้วก็มีสัดส่วนเงินกู้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่ง asset value ที่เราเพิ่มขึ้นมานะครับ เราได้มีการเพิ่มทุนในไตรมาสที่หนึ่งนะครับ จะมีเพิ่มไปอีกสอง asset นะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ strategic location ของเรา ผมจะลงรายละเอียดในต่อไปนะครับ ปัจจุบัน asset profile ของเรานะครับ total asset profile เนี่ยเรามีพื้นที่เช่าอยู่ สองแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสอง ตารางเมตรนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นสี่ทรัพย์สินนะครับ ทรัพย์สินที่หนึ่งเนี่ยเราได้มาตอนที่ ไอ พี โอ นะครับ มี บี เอฟ ที แซด หนึ่ง พื้นที่เช่าประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตารางเมตรนะครับ ทรัพย์สินที่สองเนี่ย เอ็กซ์ สี่สิบสี่ เราได้มาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มีพื้นที่เช่าประมาณ สามพัน ตารางเมตร แล้วก็ทรัพย์สินใหม่ที่เพิ่มทุนเข้ามานะครับ ในต้นปีเนี่ยจะมี บี เอฟ ที แซด สอง นะครับ เป็นพื้นที่เช่าประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตร ก็ บี เอฟ ที แซด สาม นะครับ พื้นที่เช่าประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ตารางเมตรนะครับ ซึ่งทั้งสองโครงการนี้ครับก็จะอยู่ใน location strategic location ของเราบางนากม ยี่สิบสาม แล้วก็กม สิบเก้า ครับ การเพิ่มทุนในครั้งนี้ครับทำให้เรามีอาคารให้ผู้เช่าได้เลือกหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งขนาดลักษณะการใช้งานนะครับ ปัจจุบันเรามีอาคารที่ดูแลอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด อาคารนะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ยูนิต โดยแบ่งเป็น warehouse หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ยูนิตนะครับ standalone factory สามสิบเก้า ยูนิต mini factory ห้าสิบเอ็ด ยูนิตนะครับ แล้วก็ build to suit สาม ยูนิตใหญ่ครับ จากการเพิ่มทุนรอบที่ผ่านมานะครับทำให้เรามีสัดส่วนพื้นที่ free zone แล้วก็ general zone เพิ่มมากขึ้นนะครับ free zone เนี่ยเพิ่มเป็น หกสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ general zone อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พื้นที่ที่เป็น freehold นะครับ เรามีเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ การลงทุนเนี่ยใน strategic zone เนี่ยครับ แล้วก็ยังเป็นพื้นที่สีม่วงด้วยนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ย มีสามารถเลือกใช้งานได้ตามที่ลูกค้าต้องการครับ ซึ่งจะเห็นได้จากว่าลูกค้ามีการใช้งานปรับพื้นที่เป็น factory ถึง เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งการใช้งานในลักษณะนี้ครับ จะเห็นว่าจะเป็นการลงทุนในระยะยาวนะครับทำให้เราเชื่อมั่นได้ว่าลูกค้าเนี่ยมี tendency ที่จะต่ออายุสัญญากับของเราต่อไปเรื่อยๆครับ ในส่วนของกลุ่มลูกค้านะครับ คิว สอง กับ คิว สาม เนี่ยครับกลุ่มลูกค้ายังเป็นกลุ่มลักษณะเดิมนะครับโดย top ห้าเนี่ยยังเป็นเจ้าเดิมอยู่ก็คือไล่มาจากกลุ่มกระดาษนะครับกลุ่มอาหารกลุ่มรีไซเคิลพลาสติกแล้วก็กลุ่มโลจิสติกครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสัดส่วนจะมีการลดหลั่นกันไปเนื่องจากว่ายังมีกลุ่มของ Other ที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ หน่อยๆนะครับที่เป็นกลุ่มของ Building Construction Material ครับในส่วนในส่วนของสัญชาติลูกค้านะครับก็นำมาด้วยกลุ่มญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นสัญชาติไทยแล้วก็เป็นสัญชาติจีนนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยตรงที่มีกลุ่มของลูกค้าอเมริกาเพิ่มขึ้นมาจาก เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับปรับเปลี่ยนที่กับกลุ่มฝรั่งเศสครับผม Occupancy rate นะครับเราได้เป็น new high นะครับใน quarter สามอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งใน in detail แล้วครับเราก็จะมีลูกค้าที่มาเป็นผู้เช่าของกลุ่ม warehouse เพิ่มขึ้นมาจาก เก้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กลุ่ม standalone factory ที่เราได้ลูกค้ากลับมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในกลุ่มของ mini factory แล้วก็ build to suit ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ค่าเฉลี่ยของการหมดอายุสัญญาเช่านะครับและการต่ออายุสัญญา ในไตรมาสที่สามเนี่ยครับเรามี การหมดอายุสัญญาอยู่ที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราได้มีการพูดคุยกับผู้เช่าทุกเจ้าแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะมีหนึ่งเจ้าที่ไม่ได้ต่ออายุสัญญากับเรานะครับทำให้ renewal rate ของเราเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่าเฉลี่ยของการหมดอายุสัญญานะครับก็ยังอยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยัง in line กับการทำสัญญาปกติที่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนี้เรายังคงกระจายความเสี่ยงนะครับของผู้เช่าและลักษณะของธุรกิจนะครับก็เพื่อป้องกันความเสียหายจากการที่ลูกค้าเจ้าใหญ่เจ้าใดเจ้าหนึ่งเนี่ยอาจจะย้ายออกนะครับเราก็จะมี เห็นได้จากสไลด์นะครับว่าเราไม่ได้มีผู้เช่าที่มีพื้นที่เช่ากับเราเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวอย่างเช่นเจ้าที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่ม พลาสติกนะครับเป็นผู้เช่าจากจีนมีพื้นที่เช่ากับของเราเนี่ยอยู่ที่ total อยู่ที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับกลุ่มที่สองเนี่ย ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นผู้เช่าจากญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นผู้เช่า ธุรกิจกระดาษครับแล้วก็ลดหลั่นกันลงมา ห้าจุดสอง สี่จุดสาม สามจุดสี่ ตามลำดับครับผม ในส่วนของ recap ทรัพย์สินอันนี้เรียบร้อยนะครับผมขออนุญาตส่งต่อให้คุณอรนงค์ พูดคุยในส่วนของ financial performance ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทีนี้เรามาอัปเดตตัว performance ที่เกี่ยวกับตัวเงินเงินทองทองกันบ้างนะคะ โดยเราไปดูในแง่ของงบการเงิน จะเห็นว่าในไตรมาสสามนะคะเรามีตัว revenue ก็คือรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเนี่ยถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เติบโตจาก Q ไตรมาสที่สองเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม มาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดห้า ค่ะแต่ถ้าเทียบ year on year ก็คือในส่วนที่ยังไม่ได้เพิ่มทุนนะคะตัว เมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าเราโตมาถึง สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้พอมาดูในด้านด้านของค่าใช้จ่ายบ้าง ก็จะเห็นว่าตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเห็นว่าไตรมาสสามเนี่ยถ้าเทียบกับไตรมาสสองเนี่ยจะเติบโตขึ้นมาเนี่ย สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ถ้าเทียบ คิว on Q ก็คือตอนที่เรายังไม่เพิ่มทุนนะคะก็จะเติบโตขึ้นมา ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตอนนี้เนี่ยไตรมาสสามเนี่ยเรามีตัวค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หกสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวกำไรสุทธิของเราก็ยังทำได้ดีอยู่ จะเห็นได้ว่าเราเติบโตจากไตรมาสที่สองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะหลักๆก็มาจากการเพิ่มทุนแล้วก็ถ้าเทียบ year on year ก็คือกรณีที่ ปีที่แล้วค่ะไตรมาสสามเนี่ยถ้าเทียบกับปีนี้ไตรมาสสามจะเห็นว่าเราโตขึ้นมา สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะในด้านของ total asset หรือว่าตัวงบดุลนะคะก็จะเห็นว่าไม่ได้มีการเชนที่มากมายนะเพราะเนื่องจากว่าตอนไตรมาสสองเนี่ยมันได้กระทบเรื่องการเพิ่มทุนไปแล้วตอนไตรมาสสามเนี่ยก็เลยทำให้ตัว total asset เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะแล้วก็ตัว net asset value หรือ เอ็น เอ วี เนี่ยก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะก็ไม่ได้มีนัยสำคัญใดๆในการเชนนะคะ ทีนี้ เราก็กลับมาดูว่าในเมื่อเราทำมาหาได้ได้ดีขึ้นแล้วเนี่ยเรามีการจ่ายประโยชน์ตอบแทนเป็นยังไงบ้างนะคะเราเพิ่งประกาศผลการดำเนินงานแล้วก็จ่ายตัวประกาศจ่าย dividend ไปเนี่ยเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะเราก็ มีการทำตัว งบการเงินนะคะแล้วก็ดูกระแสเงินสดที่เราสามารถจะจ่ายให้นักลงทุนได้เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยเราก็จ่ายอยู่ที่ ยี่สิบสอง สตางค์นะคะต่อหน่วยค่ะซึ่งก็ถือว่า in line กับไตรมาสที่แล้วค่ะเนื่องเนื่องจากว่าไตรมาสนี้เองเนี่ยเราก็ยังมีตัวค่าใช้จ่ายบางตัวที่มากระทบตัว cash flow ของเราทำให้เราจ่ายได้เท่ากับปีที่แล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูตัวงบกำไรขาดทุนนะคะก็จะเห็นว่ามันมันมีการเพิ่มขึ้น เล็กน้อยซึ่งจริงๆแล้วถ้าจ่ายจุดสองสองเนี่ยก็ยัง in line กันอยู่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอเราประกาศไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ยก็ทำให้ ตัว เราขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะคะวันที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เราจะ Book Closing Date นะคะวันที่ แปด ธันวาคมแล้วก็เราจะมีจ่ายเงินออกให้กับนักลงทุนนะคะก่อนคริสต์มาสอีฟก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะก็นักลงทุนก็สามารถใช้เงินปันผลนี้ไปจับจ่ายใช้สอยในช่วงคริสต์มาสได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีนักลงทุนเนี่ย โทรเข้ามาแล้วก็สอบถามเราว่าเกี่ยวกับการที่เราจะเพิ่มทุนในในครั้งถัดไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะเราก็เรียนแจ้งจากนักลงทุนเช่นเดิมนะคะว่าตอนนี้เรากำลังศึกษาความเป็นไปได้ ของตัว asset ใหม่อยู่ค่ะซึ่งเราก็พยายามจะหาในส่วนที่เป็นตัวทรัพย์สินที่ดีที่สุดเข้ากองซึ่งเราก็เน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักนะคะแล้วก็ตัวทรัพย์สินที่เป็นของ Prospect Development ที่เป็นสปอนเซอร์หลักของเราเนี่ยตอนนี้เขาก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้เขาก็ วิ่งไปที่สองล้านตารางเมตรอันนี้คือเป้าเขาอะนะคะแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดโครงการด้วยกันโครงการที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยตอนนี้เป็น แล้วก็ยังมีอยู่ก็คือสี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยอันนี้เรากำลังศึกษาความเป็นไปได้อยู่และและในขณะเดียวกันเราก็มีการศึกษาทรัพย์สินของลูกค้าสปอนเซอร์รายอื่นๆด้วยค่ะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราคาดว่าปีหน้าก็ยังเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไว้อยู่นะคะก็คือว่าเราอยากจะให้ทรัพย์สินของเราเนี่ยเติบโตไปเป็น หมื่นล้าน ภายในปีหน้าค่ะตอนนี้ก็ยัง in line อยู่ค่ะ ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ถ้านักลงทุนท่านใดนะคะอยากจะสอบถามเนี่ยก็สามารถสอบถามมาได้นะคะคือเข้าใจว่าตอนนี้ทาง YouTube เนี่ยเว็บอาจจะเข้าไปดูไม่ได้แต่สามารถดูได้ใน Facebook นะคะแล้วก็ส่งคำถามผ่านตรงนั้นมาได้ค่ะเราก็จะได้มีการตอบคำถามให้กับนักลงทุนค่ะ ตอนนี้เริ่มมีคำถามเข้ามา
ครับผมก็จะมีคำถามแรกนะครับลูกค้าที่ต่อสัญญาปรับค่าขึ้นเท่าไหร่ครับผม
ตอนนี้เราก็มีการปรับขึ้นค่าเช่าได้ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ถ้าเป็น contract ระยะยาวเนี่ยก็มี ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระยะสามปีขึ้นไปนะคะซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผู้เช่าของเราเนี่ยก็มีสัญญา standard ที่สามปีค่ะ
น่าจะยังไม่มีคำถามเข้ามานะครับ
ค่ะแล้วก็ จริงๆมีมีคำถามที่ฝากเข้ามาก่อนที่เราจะ Oppday นะคะเกี่ยวกับการเพิ่มทุนครั้งที่ผ่านมาค่ะทางเราเองก็อยากจะ ทำความเข้าใจกับนักลงทุนแล้วก็ให้รายละเอียดจริงๆเรายินดีมากนะคะที่ที่มีการสอบถามผ่าน Facebook หรือว่าผ่านช่องทางต่างๆเข้ามานะคะ เราเรียนอย่างนี้ค่ะการเพิ่มทุนของเราครั้งที่แล้วเนี่ยเราแจ้งกับนักลงทุนไว้ว่าถ้าเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยถ้าเราไม่เพิ่มทุนกับการที่เราเพิ่มทุนเนี่ยมันจะเกิดผลดีกับกองยังไงค่ะหนึ่งในความสำคัญนั้นก็คือมันจะมีเรื่องผลประกอบการที่เพิ่มขึ้นอันนี้ก็ชัดเจนแน่นอนเพราะว่าจากดูงบการเงินเนี่ยของเราก็เพิ่มแล้วก็เติบโตขึ้นค่ะโดยที่อาจจะมีความกังวลว่าเอ๊ะแล้วถ้าถ้าณปัจจุบันเนี่ยเห็นปันผลเนี่ยมันยังไม่ครบปีเลยแล้วมันจะเป็นไปอย่างคาดการณ์ไหมอันนี้เราก็เรียนแจ้งให้กับนักลงทุนว่าเรายัง in line ไปกับสิ่งที่เราคาดการณ์ไว้อยู่ค่ะอันนี้ก็คือสิ่งแรกที่เราเพิ่มทุนและได้ได้ประโยชน์ สิ่งที่สองก็คืออันนี้เราเรียนแจ้งกับนักลงทุนไปตั้งแต่ต้นว่า ตอนที่เราเพิ่มทุนเนี่ยเรามีฟรีโฮอยู่แค่ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันเนี่ยพอเราเพิ่มทุนเข้าไปอะค่ะเรามีทรัพย์ที่เป็นฟรีโฮมากขึ้นตอนนี้แตะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คือมากขึ้นละอันที่สามก็คือทรัพย์สินที่เราเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเป็นทรัพย์สินที่มีคุณภาพแล้วก็จะเห็นได้ว่า บี เอส พี แซด สองและสามเนี่ยสร้างใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนเรื่องเรื่องค่าซ่อมแซมหรือ CapEx ต่างๆเนี่ยยังไม่มีแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพย์สองทรัพย์ที่เข้ามาเนี่ยจะเห็นได้ว่าก่อให้เกิดรายได้ เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ตัวค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นที่มันจะเกิดหนักๆเรื่องตัว CapEx เองหรือค่าซ่อมแซมเองเนี่ยก็ยังมีน้อยอันนี้จะเป็นข้อดีของการคัดทรัพย์สินที่มีคุณภาพเข้ามาในกองแล้วก็ทำให้กองเนี่ยสามารถปันผลให้กับนักลงทุนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะแล้วก็จริงๆมีอีกคำถามหนึ่งที่นักลงทุนถามเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยค่ะอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่นักลงทุนส่วนใหญ่ที่ลงทุนใน REIT เองเนี่ยมีความกังวลเพราะว่า REIT เองเนี่ยสามารถกู้ยืมเงินได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามี credit rating ก็สามารถกู้ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะทีนี้ของเราเองเนี่ยจริงๆก็เป็นความเป็นความโชคดีด้วยแล้วก็เราเองก็มีการ manage ตัวตัว finance เข้าไปด้วยนะคะโดยที่ ตอนที่เราเพิ่มทุนก่อนที่เราเพิ่มทุนเนี่ยเรามีการทำ budget ไปก่อนซึ่งครั้งนั้นเนี่ยเราค่อนข้าง conservative เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ add ตัวดอกเบี้ยที่เราคาดการณ์ว่าจะเพิ่มเข้าไปแล้วหนึ่งรอบค่ะพอเรามีการเพิ่มทุน ตอนไตรมาสหนึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยเราก็มีการ ทำ revise ตัว budget ภายในใหม่แล้วก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นการขึ้นดอกเบี้ยเข้ามาละแล้วเราก็คาดการณ์ว่าในไตรมาสที่ เราจะเพิ่มทุนเนี่ยมันน่าจะมีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาเราก็มีการปรับ budget ใหม่โดย add ตัว ดอกเบี้ยเพิ่มเข้าไปอีก จุดสองห้า ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าณปัจจุบันเนี่ย ของภายในเราเองที่มีการ manage finance เนี่ยเรามีการกระทบดอกเบี้ยไปแล้วสองรอบค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากทรัพย์ที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นทรัพย์ที่ค่อนข้างมีคุณภาพแล้วก็ generate รายได้ซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเราสามารถพูดได้ว่า ตัว performance ที่เราจะทำได้ให้มันครบหนึ่งปีค่ะตามที่ได้แจ้งกับนักลงทุนไว้เนี่ย ยังเป็นไปตามการคาดการณ์ได้อยู่ค่ะ
มีคำถามเข้ามานะครับว่าบริหารความเสี่ยงดอกเบี้ยระดับสูงอย่างไรบ้างครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีการบริหารความเสี่ยงเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยตั้งแต่แรกอะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่เราพยายามเฟ้นหาตัวตัวแบงค์ที่ให้เงินกู้เราอะนะคะโดยที่เราคัดเลือกตอนนั้นเนี่ยเราให้แบงค์ยื่นเข้ามาหลายแบงค์ สามสี่ แบงค์ด้วยกันแล้วก็เราก็มองว่าการที่เราใช้ เอ็ม แอล อาร์ average มาเป็นตัวช่วยเนี่ยแล้วก็ลบด้วยอัตราดอกเบี้ยที่แต่ละแบงค์ให้เนี่ยแบบนี้น่าจะเป็นพื้นฐานที่ดีที่สุดค่ะแล้วเราก็คาดการณ์ว่าการที่เรา manage แบบนี้เนี่ยแล้วทุกครั้งที่เรามีการเพิ่มทุนเนี่ยเรามีการดูดอกเบี้ยทุกครั้งว่าถ้าเกิดมีโลนก้อนใหม่เข้ามาเนี่ยจะกระทบกับก้อนเดิมยังไงแล้วเราจะให้สองก้อนเนี่ย in line ไปด้วยกันยังไงค่ะตัวเนี้ยเราดูอยู่ทุกครั้งที่มีการเพิ่มทุนแล้วก็ทุกๆไตรมาสเนี่ยเราก็มีการมอนิเตอร์ตัวนี้เข้าไปด้วย อันนี้ก็คือการที่เราพยายาม maintain ตัวความเสี่ยงของตัวดอกเบี้ยตั้งแต่แรกแล้วก็จริงๆเรามีการกู้ยืมเงินเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเราก็ยังไม่ได้กู้ได้เต็มแม็กแล้วเราก็ยังมีการเอาเงินทุนที่ไม่ได้มีต้นทุนทางการเงินอันเนี้ยไปลงทุนในทรัพย์สินเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยเข้ามากลับมา cover ไอ้ส่วนที่ เราเสียตัวตัวดอกเบี้ยต่างๆไปด้วยค่ะอันนี้คือสิ่งที่เราพยายาม manage หลายๆอย่างให้มันครอบคลุมไปด้วยกันนะคะ
คำถามต่อมานะครับช่วยเล่าภาวะอุตสาหกรรมให้ฟังหน่อยค่ะ
เอ่อคือตอนนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ทางด้านอุตสาหกรรมเองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องพูดถึงเรื่องตัวนำเข้าส่งออกจะเป็นส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็ของเราเองเนี่ยจริงๆเราอยู่แถวบางนาตราดเนี่ยเรามีฟรีโซนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะมองในแง่ของภาพของธุรกิจจริงๆที่เราเห็นมากกว่า เราก็ยังยืนยันว่าเราเห็นการเคลื่อนย้าย ฐานการผลิตต่างๆเนี่ยทั้งตัวอิเล็กทรอนิกส์ที่มา support ลูกค้าใหญ่ๆที่เข้ามาในไทยนะคะ อี วี เจ้าใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาเป็นจำนวนมากซึ่งอันเนี้ยค่ะมันยืนยันได้จากเราเห็น การลงหลักปักฐานของโรงงานใหญ่ๆค่ะแล้วก็ support ต่างๆที่มาด้วยเนี่ยในโรงงานของเราเองในโครงการของเราเองนะเราก็จะเห็นเจ้าใหม่ๆที่เป็น electronic part เนี่ยมาค่อนข้างเยอะค่ะเราก็ยังมองว่า มันก็ยังมีการเติบโตอยู่ค่ะแล้วก็เป็นไปได้ดีคือตอนนี้เราเห็นการพูดคุยกันในแง่ของ อี อี ซี ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องตัว ตัว พวกภาษีต่างๆที่ที่ได้รับยกเว้นนะคะมันก็เลยทำให้ตรงนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชูให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาเยอะแล้วเราก็เห็น part ของการย้ายจากจีนมาไทยย้ายจากอเมริกามาสแตมป์ที่ไทยอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้ยังมีอยู่ยังยังไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเราก็เลยมองว่าการที่บอกว่าการ มีมีธุรกิจบางอย่างที่มันหยุดชะงักก็ใช่แต่ธุรกิจบางอย่างมันก็ยังเติบโตได้อยู่ค่ะ
คำถามต่อมานะครับ ต้นทุนทางการเงินเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็จ่ายคืนหนี้ปีละเท่าไหร่
ค่ะจริงๆถ้าถ้านักลงทุนติดตาม กอง Prospect นะคะจะเห็นว่า ก้อนที่เราเพิ่งกู้มาเนี่ยเจ็ดร้อยล้านเนี่ยเรามีเวฟตัวเงินต้นอยู่หนึ่งปีนะคะ กว่าเราจะชำระอีกทีนึงก็เป็นปีหน้าแล้วก็ตัวของดอกเบี้ยก้อนแรกเนี่ยเรามีการชำระไปแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยเรา เหลือดอกเบี้ยอยู่ประมาณสักเก้าร้อยกว่าล้านค่ะก็คือชำระไปบางส่วนแล้วทีนี้เรื่องการจ่าย การจ่ายตัวเงินต้นเนี่ยเราก็ทยอยจ่ายแล้วเราก็ที่ล่าสุดเราก็มีขยับตัว เงินต้นบางส่วนเพื่อเรามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอ พอดอกเบี้ยที่สูงขึ้นณระดับหนึ่งแล้วอ่ะมันก็จะค่อยๆทยอย ในการลดลงไปซึ่งอาจจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะคะแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ก็คือการที่เรา manage ไว้แต่เราอาจจะบอกเป็นแฟกต์ไม่ได้ว่าจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรา manage ให้มันอยู่ในในการคาดการณ์ที่เราบริหารจัดการได้ค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยตอนนี้ก็คือ เอ็ม แอล อาร์ ลบค่ะมีสองก้อน หนึ่งจุดสามห้า กับ เอ็ม แอล อาร์ ลบ หนึ่งจุดสามหนึ่ง ค่ะทั้งสองอันเนี่ยเราใช้ เอ็ม แอล อาร์ ที่เป็น average สี่แบงก์ใหญ่ค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นการการดูมาแล้วว่าแบบนี้เนี่ยมันช่วยบริหารความเสี่ยงได้ยังไงค่ะ
ก็ยังมีคำถามเพิ่มเข้ามานะครับ
ก็นักลงทุนก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะก็จริงจริงๆเราก็มองว่าตัว ดอกเบี้ยตัวดอกเบี้ยของเงินกู้อะค่ะ เข้าใจว่าณณตอนนี้เนี่ยการคาดการณ์ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะยังนิ่งๆอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองเนี่ยก็มีการทบทวนแล้วก็ดูอยู่เสมอค่ะว่าเราสามารถทำอะไรกับตัว ตัวเงินกู้ตัวนี้ได้บ้างค่ะก็จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอน ที่เราเพิ่มทุนเนี่ยเราเองก็มีการขยายตัวระยะเวลาการกู้ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในในในส่วนของเงินกู้ก้อนนั้นเนี่ยกับเงินกู้ก้อนใหม่เนี่ยเราก็พยายามทำให้มัน in line กันแล้วเราก็พยายามเจรจาต่อรองให้ได้ดีลที่ดีที่สุดเพราะว่าทุกครั้งที่มีการ การเลือก lender เข้ามาในการให้กู้ยืมแบงก์นะคะให้กู้ยืมเนี่ยทางทางเราเองเนี่ยก็มีการคัดเลือกค่ะให้ยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วก็มีการพิจารณาตามขั้นตอนแล้วก็เลือก แบงก์ที่ดีที่สุดที่ให้เงื่อนไขกับกองที่ดีที่สุดเนี่ย มามาเป็น lender ของกองอันเนี้ยนักนักลงทุนไม่ต้องกังวลไปไอ้เรื่องนี้เราเรามีการบริหารจัดการอยู่แล้ว ค่ะก็ วันนี้อาจจะมีคำถาม น้อยหน่อยเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตัว YouTube เองนะคะแต่ทีเนี้ยถ้านักลงทุน ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเรามีช่องทางหลายๆช่องทางมากทั้งโทรศัพท์มาเลยนะคะเราก็มีน้อง ไอ อาร์ น้อง บี ดี ที่ช่วยตอบคำถามแล้วก็เรามี Line Official นะคะสามารถสแกนแล้วก็แอด ไลน์ ได้เลยสามารถสอบถามทางนี้ก็ได้เรามี Facebook ที่ตอนนี้เนี่ยเราก็มีทำ ซี เอช อาร์ ให้ความรู้ เกี่ยวกับหลายๆเรื่องแล้วก็ไปให้ความรู้กับกับบุคคลที่การลงทุนยังไม่ค่อยเข้าใจความลงทุนในใน REIT แล้วก็น้องๆนักศึกษา รวมถึงสามารถส่งเป็นอีเมลเข้ามาด้วยนะคะในส่วนของเว็บไซต์เราเองเนี่ยเรามีเว็บไซต์ทั้งของ REIT Manager ด้วยแล้วก็เว็บไซต์ของ Prospect REIT ด้วยที่เป็นกองนะคะกองทัดด้วย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็จะมีการให้ความรู้ต่างๆเข้าไปด้วยค่ะซึ่งนักลงทุนเนี่ยก็สามารถเข้าไป สอบถามหรือว่าเอาความรู้จากในนี้ไปไปพิจารณาแล้วก็สอบถามกลับมากับเราได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่มีคำถามใดๆเพิ่มเติมนะคะทางเรา Prospect Lead ก็ขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะคะแล้วก็ฝากติดตามช่องทางต่างๆของทางทาง Prospect Lead ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ